สิ่งที่ควรรู้ก่อนไป Maldives Maldives ไม่ต้องขอวีซ่า สามารถอยู่ได้ 30 วัน แต่พาสปอร์ตต้องมีอายุเหลือมากกว่า 6 เดือน สกุลเงินที่ใช้ รูพียา และ US ดอลลาร์ เวลาท้องถิ่นที่ Maldives ช้ากว่าเมืองไทย 2 ชั่วโมง แนะนำให้ซื้อประกันสุขภาพการเดินทางที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ชุดและของใช้ ควรเตรียมชุดว่ายน้ำ อุปกรณ์กันแดด และของใช้ส่วนตัว Maldives เป็นประเทศมุสลิม ควรแต่งกายมิดชิดเมื่ออยู่เมืองมาเล ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และหมู สื่ออนาจารเข้าประเทศ ห้ามนำเปลือกหอยหรือปะการังและสิ่งของจากธรรมชาติออกจาก Maldives ฤดูกาลท่องเที่ยวเดือนธันวาถึงเมษาเป็นช่วงไฮซีซั่น เดือนพฤษภาคมถึงตุลาเป็นช่วงโลว์ซีซั่น การวางแผนงบประมาณ ควรคำนวณค่าใช้จ่าย เช่น ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าอาหาร และค่าเดินทางระหว่างเกาะต่างๆ ควรเลือกแพ็กเกจแบบ All Include ซึ่งรวมค่าบริการต่างๆ เพื่อความสะดวกและคุมงบประมาณได้ง่าย ประเทศ Maldives มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐ Maldives Maldives เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ภูมิประเทศเป็นเกาะน้อยใหญ่ที่เรียกว่าอาทอล และมีประมาณ 1,190 เกาะ Maldives มีหาดทรายที่สวยที่สุดในโลก มีทรายขาวละเอียด คุณจะได้เห็นฝูงปลา ฉลามวาฬ ปลากระเบนราหู ปลาโลมา เต่าทะเล มีจุดดำน้ำชมปะการังเป็นร้อยๆ จุด ที่พักส่วนมากจะเป็นรีสอร์ทบนเกาะส่วนตัว ซึ่งหนึ่งเกาะมีเพียงหนึ่งโรงแรมเท่านั้น